เมืองไทย ใครๆก็รัก เมืองไทย ใครๆก็รัก
เมื่อสายฝนได้ลาจากฤดูกาล ภาพของท้องทุ่งที่เขียวขจี ก็เปลี่ยนสี พร้อมกับการแทนที่ด้วยองศาที่ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ วันนี้กลิ่นอายของท้องทุ่งที่ถูกปกคลุมด้วยฟางข้าว เรียกร้องให้เราเข้ามาเติมความอบอุ่น กับกาแฟอันหอมกรุ่นที่นี่ บ้านแม่กลางหลวง หมู่บ้านเล็กๆของชนเผ่าปกากญอ ที่ดอยอินทนนท์ค่ะ ชาวบ้านที่นี่มีความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย แล้วก็รักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ดั้งเดิมของชนเผ่า ทั้งภาษา วิถีความเป็นอยู่ หรือว่าอาคารบ้านเรือน เมื่อเราไปถึง ชาวบ้านก็ต้อนรับเราด้วยกาแฟอันหอมกรุ่น ที่เพิ่งจะบดกันสดๆเลยนะคะ และไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครที่มาที่นี่ ก็จะได้ชิมกาแฟแบบนี้เหมือนกันค่ะ เพราะดูเหมือนว่ากาแฟกับแม่กลางหลวงนั้นจะแยกกันไม่ออกซะแล้ว ก็คุณผู้ชมดูนี่สิคะ พวกเขาปลูกกาแฟไว้ในทุกๆที่ โดยที่ไม่ต้องมีการดูแล แต่ปล่อยให้กาแฟโตตามธรรมชาติ ซึ่งก็จะทำให้ได้เมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพแบบนี้แหละค่ะ
เมืองไทย ใครๆก็รัก
กอดฟ้ากอดน้ำกอดภูเขากอดต้นหญ้าแล้วให้ต้นไม้กอด กอดเรือเล็กกอดเรือใหญ่กอดโกงกาง แล้วนอนกลางให้เขากอดกอดหินยักษ์กอดหินเรดาร์กอดถ้วยฟีฟ่า กอดน้อยหน่ามังคุดเงาะกอดทุเรียนระวังหนามลงไปกอดทะเลใส ขึ้นไปกอดทะเลหมอกออกไปกอดเมืองไทย ให้หายเหนื่อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เปิดตำนานกำเนิดมังกรและประวัติศาสตร์กว่า ห้าพัน ปีของอารยธรรมจีนอันยิ่งใหญ่ ด้วยการแสดงสื่อผสมสามมิติทันสมัยตื่นตาตื่นใจให้ความรู้ด้านอารยธรรมตำนานความเชื่อประวัติศาสตร์และความสัมพันธ์ไทยจีนที่แนบแน่นได้อย่างครบถ้วน พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรจังหวัดสุพรรณบุรีความภาคภูมิแห่งชาติชนอันเกรียงไกรเปิดให้ชมแล้ววันนี้
ใครๆก็รัก
นอกจากคนแม่กลางหลวงจะใจดีแล้ว พวกเขาก็ยังมีศิลปะที่สืบทอดกันมายาวนาน อย่างเช่นการทอผ้าชนเผ่า ถักเอง ทอเอง แล้วก็ใส่เองแบบนี้ยังไงล่ะคะ พวกเขาพาเราเดินเข้าไปยังท้ายหมู่บ้าน แล้วบอกกับเราว่าจะพาเข้าป่าไปดูที่มาของแหล่งน้ำกินน้ำใช้ที่ไหลมาจากยอดเขาโน่นเลยล่ะค่ะ ผืนป่าที่เขาพาเราลัดเลาะมานี้ เป็นผืนป่าต้นน้ำของชาวบ้านที่นี่ และที่เราได้เห็นสภาพป่าที่ยังคงสมบูรณ์แบบนี้ นั่นก็เพราะว่าชาวปกากญอมีวิถีชีวิตผูกพันกับป่า พวกเขาจึงรักษาป่าไม่ต่างกับการรักษาชีวิต เพราะอันที่จริงสำหรับพวกเขาแล้ว ชีวิตก็คือป่า ป่าก็คือชีวิตยังไงล่ะคะ เราเดินเข้ามาได้สักประมาณ สาม กิโลเมตร ก็ทำให้ได้พบกับภาพอันแสนประทับใจที่อยู่ตรงหน้าภาพนี้ล่ะค่ะ น้ำตกผาดอกเสี้ยว ตอนนี้หากจะให้เราบอกถึงความรู้สึกที่มีต่อสายน้ำ แล้วก็ผืนป่าแห่งนี้นั้น คงยากเกินไปที่จะหาคำมาอธิบายได้หมดนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถมาค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง เพราะพวกเขามีโฮมสเตย์ที่หลากหลาย ให้คุณมาพักกายพักใจได้ตามสบายเลยล่ะค่ะ เชื่อว่าธรรมชาติรอบๆกายจะสามารถทำให้คุณหายสงสัยว่าทำไมชาวปกากญอถึงรักน้ำรักป่า มาหาคำตอบจากสายลม มาชื่นชมธรรมชาติพร้อมๆกับพวกเขาได้ที่นี่ บ้านแม่กลางหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ